เธอโอเคหรือเปล่า
ฉันยิ่งกว่าโอเคอีก ฉันพร้อมแล้ว
พร้อมสำหรับอะไรเหรอ
ต่อสู้ ถ้าดีแลนซี่ได้บัลลังก์ไป เธอจะทำลายครอบครัวฉัน และอาณาจักรนี้อาจต้องพินาศไปด้วย
ถ้าเธอได้บัลลังก์เหรอ
เธอเสร็จแน่ ถ้าเราพิสูจน์ได้ว่าคนอื่นเป็นรัชทายาท
มงกุฎวิเศษของกาเดเนีย มันต้องอยู่ในวัง จริงไหม มงกุฎจะส่องแสงเมื่ออยู่กับทายาทตัวจริงของกาเดเนีย
แต่เราต้องเจอมันก่อนถึงวันสวมมงกุฎของดิแลนซี่นะ
งั้นเราต้องหามงกุฎให้เจอ คืนนี้
คืนนี้
ได้เวลาแล้ว ได้ของมาครบหรือยังอะ
เกมเริ่มแล้ว
เสียงอะไรอะ
หนีไฟหนีไฟซ้อมหนีไฟ รีบเข้าแถวตอนเรียงหนึ่ง
ไปเถอะไป
ฮะในตารางไม่มีซ้อมหนีไฟนี่
เออแล้วแล้วแผนเราล่ะ
เรารออีกหน่อยแล้วกันนะ หวังว่าคงซ้อมไม่นาน
เป็นวันที่เหมาะสำหรับซ้อมหนีไฟว่าไหมลูกรัก
แม่คะ แม่ทำอะไรอ่ะ
อ่ะลูกทำอะไรกับเครื่องแบบลูกเนี่ย
หนูชอบมันค่ะแม่
เดี๋ยวเข้าไปรวมกับคนอื่นข้างนอกเถอะ
นักเรียนทุกคนฟังทางนี้ขอให้ทุกคนกลับห้องได้แล้ว
เราเสียเวลาแค่ไหนเนี่ย
สามสิบนาที บวกอีกสิบห้านาทีที่เสียไปกับการพยายามแก้มัดพอเทียออกจากเสา
เฮ้ยไปเถอะนะ
โจรพวกเธอเป็นโจรฉันบอกแล้ว
ฮะ
ฮะ
จับพวกเธอไว้
อะไรนะ
ฉันมั่นใจว่าต้องมีการเข้าใจผิดแต่คุณนายเดวินเชื่อว่าเธอขโมยเครื่องเพชร
ไม่ หนูไม่ทำเด็ดขาด
เธอจะไม่ช่วยครอบครัวเธอจากการไร้ที่ซุกหัวนอนเหรอฉันยังสงสัยอยู่แถมลูกสาวฉันดิเลนซี่เห็นเธอ ลูกบอกไม่ใช่เหรอว่าเห็นแบลทำลับๆล่อๆในห้องแม่วันก่อน
เออเออเออหนูไม่ได้เออหนูจำไม่ได้ถนัดนักหรอกแต่ว่าเออ ค่ะ หนูเห็นค่ะ
ฉันขอสั่งให้ค้นห้องพวกเธอ
อะไรนะ
อะไรนะ
มันเป็นขั้นตอนปกติ ถ้าไม่มีอะไรปิดบังก็ไม่เป็นไรหรอก